สวัสดีครับ วันนี้เป็นการแนะนำนาฬิกา G-SHOCK รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผม รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้นี่เป็น G-SHOCK ในตระกูล Transformer นะครับ แต่เป็นการ redesign คือมีการเปลี่ยนแปลง บางส่วนของตัว GA 100 หรือรุ่น Transformer รุ่นยอดนิยมนั่นเองนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือมันเปลี่ยนสายนะครับ จากสายยางเรซินเป็นสายผ้าล่มนะครับ รุ่นนี้มี 4 สีเป็น Limited Color นะครับ ประกอบด้วยตัวแรกด้านซ้ายมือเนี่ยตัวขอบดำสายดำ ตัวที่ 2 สีน้ำเงินกรมท่าสายสีน้ำเงินแดง ตัวที่ 3 นี่สายสีเขียว ขอบสีเขียวนะครับ ตามลำดับแล้วก็ตัวที่ 4 เนี่ย ตัวขอบเรือนสีดำสายสีเหลืองนะครับผม ฟังก์ชันอื่นๆเหมือน Transformer GA100 หมดนะฮะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสไตล์นะครับผม เครื่องเดิม แต่ว่าเพิ่มสีสันเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆทีละตัวนะครับผม ลืมบอกไปตัวนี้ใช้รหัส GA1 GA-100MC นะครับ เดี๋ยวดูทีละตัว ตัวนี้ก่อนนะครับ ครับผม อันนี้เป็นตัวแรกคือเป็นสายดำหน้าดำนะครับผม นี่ฮะสายเป็นสายผ้าล่ม นะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูตัวหนึ่งนะฮะ ครับผม เนี่ยครับ หน้าดำสายดำ ดำเป็นลาย นี่ฮะสายเป็นผ้าล่มนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูหนึ่งตัว เนี่ยสายเป็นแบบนี้ฮะ ใส่ง่ายสายค่อนข้างแข็งนะครับคือไม่ได้นิ่มปวกเปียกค่อนข้างแข็งเพราะฉะนั้น ผมถามช่างที่ร้านเนี่ยช่างบอกว่าสายแบบนี้แข็งเนี่ยใช้ได้นานมากนะครับแล้วทำความสะอาดเนี่ยก็ถอดสายออกแล้วก็ซักกันได้เลยนะครับผม นะครับดูกันเต็มๆหัวเป็นหัวเหล็กนะครับ เนี่ยครับ เวลาถอดก็ต้องใช้เครื่องมือถอดนิดนึงนะฮะเนี่ยถอดตรงนี้ออกไม่รู้เดี๋ยวกล้องโฟกัสเห็นไหม เนี่ยฮะตรงนี้ ถอดออก นะฮะจะเป็นสปริงอยู่นะครับถอดออก หรืออยากเปลี่ยนเป็นสายแบบอื่นก็ได้นะฮะเอาไปโมทำสีอื่นได้เยอะแยะเลยในกาพวกนี้นะครับ โอเค ตัวแรกละ ตัวที่2นะฮะ สีน้ำเงินนะครับตัวนี้ เอาแกะเลยแล้วกันเนาะ ไหนละโอเค อันนี้สายแบบสีน้ำเงินนาวีนะฮะสีน้ำเงินกรมท่า นี่ฮะ โอเคนี่ฮะสาย สีน้ำเงินแดงนะครับ อันนี้ประกัน CMG นะครับที่ร้าน โอเค ขออนุญาตวางก่อน ตัวที่3ครับ สายสีเขียวขอบสีเขียว นะฮะนี่ฮะ เขียวแบบนี้เลยฮะสายพัดลม ให้ดูหลายมุม โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ขอบดำสายเหลือง โอเค สายแบบนี้ฮะ มาน้อยฮะของมาน้อย G-SHOCK ของมาน้อยประจำ นะครับ โอเค ครบ4ขออนุญาตปรับกล้องนิดนะครับ ตัวนึงโอเค ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเอามาครบ4แล้ว ไฟในที่มืดเป็นยังไงเหมือน Transformer ตัวเก่าครับจะลองดู ครับ เหมือนเดิมครับไฟตำแหน่งเดิมนะครับ แต่มีอะไรพิเศษนิดนึงสังเกตไหมครับเห็นอะไรแวบๆไหม เข้าใจว่ากล้องจับโฟกัสไม่ได้นะฮะ จะพยายามจะหาโฟกัสให้นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง คือจริงๆแล้วเนี่ยพอดีกล้องมันจับไม่เห็นแต่ว่าผมมาเห็นนะ ตัวนี้มันมีพายน้ำด้วยครับ ในการนี้มีพายน้ำอยู่ที่ตัวเลขนะแต่มันไม่ทันใส่พายน้ำมาที่เข็ม กล้องมันจับโฟกัสไม่ได้มันมืดจัดนะ มันมีพายน้ำอยู่ที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ บริเวณเดี๋ยวสักครู่ เนี่ยฮะ ตรงจุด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 เนี่ยมันเป็นพายน้ำเมื่อคืนเมื่อกี้มันเขียวขึ้นมาเป็นจุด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 เลยนะฮะแต่ตรงนี้มันไม่มีพายน้ำนะครับไงคงต้องกดไฟดูแต่ก็เก๋ดีนะครับว่ากันตรงๆนะฮะดูกันอีกทีนึงนะฮะ สายแบบนี้เลย รักใครชอบใครก็รีบมาแล้วกันนะครับมันเป็น limited มันหมดแน่ฮะ หมดแน่แล้วก็หมดไวด้วยครับเนี่ย1 2 3 และอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ตัวสี่ มือผมจับได้ไม่หมด นะครับไงก็แวะมาตัวจริงได้ครับที่ร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าฟังก์ชันก็เหมือนเดิมนะฮะปลุกได้จับเวลาได้ดูเวลาต่างประเทศได้ พลิกมือแล้วไฟติดนะครับวางยากมีหลายตัวนะฮะวางอย่างนี้ก็แล้วกัน นะฮะมาดูตัวจริงได้เลยครับที่ร้านของใหม่ๆมาเนี่ยเรารีวิวให้ดูหมดแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาไม่ได้ดูนะฮะเราก็ต้องแบ่งปันกันดูนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอ๋อลืมบอกไปรุ่นนี้เหมือนเดิมครับเป็นรุ่นพิเศษเพราะนั้นกล่องมันเป็นกระป๋องเหล็กนะครับไม่ใช่กล่องกระดาษ กล่องแบบนี้ครับปั๊บ กระป๋องเหล็กดำนะครับ อย่าลืมซื้อเรียกกระป๋องด้วยนะครับ โอเคครับ ผมแนะนำแค่นี้แล้วกันฮะถือเป็นการพรีวิวดีกว่านะครับไม่ได้แนะนำอะไรมากอยากให้ดูตัวจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวรอดูตัวใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วก็เล่นกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดี